สองตัว เสือตัวนึงนะมันหมุนนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เด้เด้เด้พี่เลือดดับเด้เด้เบิ่งเบิ่ง
เออเอาดู
กลางได้
ในที่สุดก็ เห็นสามหางจนได้ทุกคนเอ้า
ข้าวเดียวป่ะ
ข้าวเดียวหมดได้ อืม
ข้าวเดียวนี่โสเดียวนะ
อืม
ตัวนี้ใหญ่นะ
อืม สำคัญ
บ่ใหญ่ลื่น
ถึงลูกกลูรา
อืม เฮ้ยสามลาย
แล้วเอาต้องเพิ่มนี่เพิ่มเอาไว้ด้วย
สามลายทุกคน ตัวผู้โชง ตัวแม่ตัวนึงอันนี้เซล
ออกมาแต่นองโดนเท่า
อ่ะ สวัสดีและสบายดีอีกครั้งหนึงทุกคน
เอิ้น
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็เฮาก็ไปแล้วบัดนี้
เอิ้น
การเลาะมือบัดนี้ทุกคน การเลาะมือแล้วก็แยกทางกันไปก็เซี่ยวกับมือทางนึงเฮามืออาจจะเฮ็ดโคนเล่นนี้อยู่ว่างกลางทางนะกายเราจากไปแต่เฮาการเลาะมือนี่มันมานไปทุกคนลองเบิ่ง กำลังไปนี่ โอ้ยานน้ำเลยนะไปไปไป ไปชูดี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 มามามา ผมสิพาไปไปไป เรื่องตีนกูนั้น มันมีพอเคยอยู่ทุกคน มาไก่เต้
ลอยเลยโบ
โอเคนะ ทางสี่ลายเลยเฮ้ย มาบ้านป้าเธอขึ้นเห็น อีพิมพ์ บักแดงก็เฮ็ดน้ำมันบ่เฮ็ดน้ำมันบ่งุยมาน้ำได้แล้วนะ เธอขึ้นแล้วทุกคน เธอขึ้นแล้วนะ มันเอาขึ้นบ่ได้กับมึงนุ่ง มึงได้มันหมุนได้ตัวนั้นนะ เรียบร้อยแล้ว มันสอกบอก หึสิลูก สอกตัว สิลูกตัวนั้นนะมันหมุนได้
เขาทื่อนี่บัดเดียวทื่อพับโช
ตัวนั้นนะนะบักดู
ไปพวกรถอีที่ปุ๊บ
ชิโร่ ชิโร่ มึงแดงเชื่อพิมพ์ดิซะ แม่มันได้เด้อตัวนั้นได้ แขนตัวร้อนตัวร้อนอยู่เขายิงนะ เชื่อพิมพ์เชื่อ พิมพ์ ฮะ พิมพ์ มีท่านฉันได้ตัวนี้นะตัวแขนตัวล้านตัวล้านนี่นะ แล้วตัวตัวล้านตัวล้านนี่ใหญ่จะได้เขายิงนะ ผ้า ผ้า เริ่มเป็นอะไร ฮะ เออ อย่ามันทำห้วยแล้วนะ มาขึ้นน้ำเลย อย่ามันห้ามห้วยบุกดู เออ บักแดง ได้ส่งเลย เร็ว เร็วเงี้ยเขาบ้างนะ อืมตุ๊ ได้ส่งไล่ทุกคน มเห็นแล้วนี่นี่ตรงนี้นะ อาจจะเป็นเป็นมัน
พอแล้วพี่พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วมันตายแล้วนี่นะ เบิ้ง
ใต้ที่เฮ้ย
ฮะ
ใต้ไปต่อ
โตรู้แล้วทำนี้นะ
ฉันมาเห็นแล้วนี่เนาะ
อืมใต้ไปโตรู้แล้วหาเบิ้งยิบดี อย่าหายด้วย เอาแล้ว
หึเลือกมามาไปแล้วนะ
เด้อ
เดี๋ยวนี้ มีกูไหมวะนะบ่แม่งมารับบ่ได้
นี่แหละตัวมันอุ้ม อุ้มเถอะ เพิ่นอุ้มมันบ่ดง
พี่เล็กเก่งมามาเลย
หายยังซอดอันนี้กกนี่เดี๋ยวนี้นะ
อืมลองดู
เอาแล้ว
ได้ชมได้ทุกคน ไปเอา หมาเธอขึ้นจุ๊บ ในพันผ้าเพิ่นก็ไปพามาไปทางนั้นแหละหมาเธอขึ้นเฮามานี่ก็เงาเลยทุกคน สามโต แต่ได้สองเดี๋ยวนี้นะ ได้สอง แม่มันนะอีพิมพ์ไรแม่มัน เขายังเขามาฉลานอยู่นี่เลย เดี๋ยวนี้มันใกล้มาพี่มันตูนมาพี่ แม่มันบ่ได้ซ้ำ เสียวจักหอดเจอ ยังงูมันก็ เขามาเอาเคิงอยู่บนนี้เขาป้าเอาเคิง แหลนไปได้ มาแล้วสองโตแล้วเห็นอุ้มสองโตทุกคน ป้าเคิงเขามาเอาเคิงมาเบิ่งลำพี่นี่นะ แม่มัน เห็นสามโตได้ได้สอง แม่มันมันโตนดิน เห็นนี่แล้ว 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 นี่เกาะกูเก่าดิเลยมาไว้ไว้มันลงแล้วตะกี้เนี่ย ขึ้นบนเก่าแล้วขึ้นบนเก่าแล้ว มันไปกันเลยจ้ะ ขณะเอามานี่มาเอาเขิงนี่หลุดยึงไปเยอะเอาชายหมอผ้ามา ติดยานอยู่นี่เลยเฮ้ย รถติดเลนไปไว้เติบแล้วมันกำลังเจ้าลง
เลนตัววินหอมแล้วว่าตัวเลน
เขาบอกโตนั่นมาก็ติงติงแน่แล้วแน่แน่แล้ว มาแล้วแล้วมันเห็นหางมันเว่ลงเว่ลงติดเลนไปนี่
มันลงแล้วนั้น
บุนะติ่งไปนะไม้ยังโนนอยู่ไหน เออไม้อยู่บนกลางโกโดนเทิงโกนี่นะ มันก็เห็นแล้วอยู่ที่ดินเห็นเฮาเปลี่ยนไป ฮะ อ๋อตกตัวที่สามทุกคน ยังอยู่บนเก้าตัวที่สามทางก็ยากโดนนี่นะ ตัวที่สี่ทำไมมันไปก่อน เอาเด้อ อยู่ป่ายชุดคุณบ่ อยู่ป่ายบ่
ไม้ปุ๋ยกันย่ำด้วย โอ้เป็นอันนี้
ยังอยู่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้
ยังอะไรมันไปเลย
เออเออ อืม ปูบักแดงเขาจะให้ได้ขึ้นหรือบ่ยักบ่นี่
เออมันเอ็ดน้ำอีพิมพ์แล้วมันก็ย่ามเลย
ป๊อดมาจะเสกตาเขาจะลานอยู่นี่เลยมายังมาเฮาลืมเขิงมาเอาเขิงไปเห็นอีก โอ้ จะมันอยู่ก่อนนะบ่จักเนาะ
ฮะเออเออเออก่อนนั่นแหละ
อยู่ก่อนนะ ห่าน แหม่มันรักขนาดเลย ทีเลย ก่อนนี้เนาะ ลายที่สี่ทุกคน ลายที่สามนะยังอยู่นี่ตัวที่สี่ไปได้สองเลย เสี่ยวบ่เห็นชนเลย มือเด้อจะเล่าบ่กันเด้อ
เดี๋ยวจะเล่าแห้งอยู่เด้อ ถอยหน่อยนึงโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
มันยังอยู่นี่นะแสดงว่า
ฮะ
มีไปเด้อเห็นนะ
เออมีท่านไป
เสี่ยวกับบ่เห็นเลย เด้อ
ไม่ว่าเลย
แล้ว
มันเพิ่งไปบ้านเมื่อกี้นี่ฉันเล่า เอาอีดู
ฮะ
ฉันเล่าฉันเล่า
เออเขาเห็นแล้วเสียงโคกเสียงนี้เนาะ
เห็นแล้ว
นี่เพิ่งโคกมาล้านบ้าเดียวนึง
เออมาอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้ย เห็นนี่หรือเปล่า ฮะเห็นนี่ละ
บ่
ที่เด้อ จะมอยละ เฮ้ยยัดเฮ้ยยัด เอออยู่บนเก้าจิท่าเกตนี่ มันละไปเชื่อนะมันมีบนไปเลย ลูกมันเลยลูกก็ห้ามแล้วได้ ไม่ได้น้อยไปเลยได้
เออห้ามในตัวโลไป
ซ้ำแสงโคมเขาเยื่องโคมมานะ ล้านอยู่
มันนี่มาเจ้าและเจ้ามาก่อน
นี่ สองลายลงนี่มดไปยั่งอีกทุกคน
อยู่ยัดปืนแล้วโต้เขาเลย
นี่แบบมันนะ
ยังยัด
ตกลงมานี่เฮากันแหลนไหลอีพิมพ์ ผ้าเอาเพิ่นอยู่นี่เลย ตัวมันเรียบร้อยนะนะ ยังอีตัวหนึงอยู่ถึงนี่ทุกคน ยังอีตัวหนึง
กับพอแห้งเบิ้งเทนึงนะมัน
มาเห็นเลย ลงมาเลยลงมาเลย โยมไม่ตีนอนอยู่นี่ พี่เอาอยู่นี่มันพระพอดีสองชั่วโมงแล้วตอนนี้นะ ยังมีได้ กักแล้วบุญโคมแล้ว
หมดถือ ไม้ดูด้วยนะเดินไป เห็นมันอยู่ก่อไม้นี่ ก่อไม้ชอดนี่
กักแล้วเนาะ
ไปมันก็ตัวนี้ได้โดน ย้อนไม้นั่นแหละว่ากันดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เลือดดำดิดิเบิ่ง
เออเอาดู ไป ไป ไปพอพอเสียเสียถูกหุ้มฉัน
ได้เลยได้เลยได้
ใครกระดาษใครกระดาษ
แต้มที่สาม
อะไรอะไรหามึงลายที่สามลายที่สามเบอร์เบอร์ไปชู
กำลังจะขึ้นไม้ผ่านเห็นมันย้ายมาต้นนี้แต่เลิกแต่ก็มาอยู่พี่ย้ายมาพี่
พอพอพอได้ละ ได้ละชู แล้วกูกู
แม่แม่มันนะ
โดดบินใช่เห็นเลยเฮากะ
ลูกมันนะเล่นอย่างมีปลายขั้นแม่โตนไปจะหึงแล้ว
เออลูกมัน
มันมีทางไปแล้วแม้มันมันมีทางไปนี้มันอยู่คือดี
ปาด
ลูกมันหมดตรงนี้
เฮาก็ได้จับตัวจริงที่นี่ผ่านผ้าจับโหบสอง <laughs> โอ้งานนี้ถือว่าบุกหนักทุกคน สามแต้มบอลเดียว ไปชูพอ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  สามลายไปตัวหนึ่ง
ข้าวเดียวป่ะ
ข้าวเดียวหมดได้ อืม
ข้าวเดียวนี่โซเดียวนะ
อืม
ตัวนี้ใหญ่นะ
อืม สำคัญ
บ่ใหญ่ลื่น
ถึงลูกกกลูลา
โอ้ซ้ำแล้วแม่มันเนาะสามตัวนี่เนาะ
เออ
ไปเลย
นี่เลยก็อะไร
ในที่สุดกัน เห็นสามหางจนได้ทุกคน สามตัวไปตัวนึง เห็นแล้วบ่นะ เทงหูนะเทงหูนะ เอาเลยมากลับเลย ไว้ไว้ โอ้ หมุนบ่ หมุนบ่พวกยังหาหมูมาดู ใกล้บนขวา
เออไก่ป้าแหละ
ใกล้ป้า
เออ
เออมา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 
ไก่ไก่ป้าเลย
แล้วใกล้ป้าเลย
อ๋อตัวดูโคุย ใหญ่เติบเลยนะ
ปอไก่ป่าตัวหนึ่งทุกคนลงอีมันอยู่ในนี้มันไก่ป่านะ
นี่
ปอไก่ป่าใหญ่อะไรนี่ อืมตัวไก่ตัวนี้
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เสื้อหูมันนะ
มันปิ่นหน้ามาพี่เลยปิ่นหน้าเขาพี่
มึงยังมาเข้าคูมันบ่จัก
ได้เติมเออบอดเอาเห็นนี่ทุกคน หาคูมันเดี๋ยวนี้นะ ยังหาคูมันอยู่
เสีย ไก่ผู้โทนบ่
เออ
ได้ย้อนมาไล่ <laughs> มาไล่เฮาได้จะเข้ามาเบิ่ง <laughs> มามามาไล่เนาะ
ก้อนเอา
มาก้านโอ้ยโอ้ย รีบไปทุนเหยียบไม่โดดได้ เห็นนี่แล้วเห็นนี่แล้วไก่ป่าทุกคนเห็นนี่แล้ว เห็นไก่ป่าอีกแล้ว เห็นไก่ป่าแล้วไก่ป่าไก่ป่า เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไก่ก็ได้มันไปถือได้ ไก่ไก่ป่าไก่ป่าไก่ป่าซ้ำเก่า ไก่ป่าไก่ป่า ไก่ป่า
หมุนตรงเดียว
แดง แดงมุกแดง มุกแดงได้เฮ็ดแล้วหมุนเลยได้ โยมแล้วบอกเลยมุกแดงนี่ไก่ผู้ใหญ่อีกแล้วทุกคน เอาแล้ว ใหญ่กว่าแล้วตัวนี้โดยโค้ง
มีแม่ผมมีตัวเมฆตัวแม่อีก
นี่แหละ
ฮัด
อืม เดี๋ยวโชคกันทับกันเลย
เฮ้ย ทำกันมา
ตัวนี้ยาวกว่านะยาวกว่าหน่อยนึง
อืมเอาคนไหนนึง หางคุยแล้วทุกคนเอ้ย บักหางคุยแล้ว สองลายแล้วหางคุยเลย เอาอีกแล้วทุกคนเอาอีกแล้ว ไก่ป่าแถวนี้พลึกเลย ได้สามโตแล้วเรียบร้อยป่ะเชล
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยบ่ เสร็จแล้ว
<laughs>
<laughs> แต้มที่สามแล้วใกล้นะ บุบบุบอยู่ แน่ ภูตัวแม่
ผู้เลย
ภูบ่
ไก่ผู้ใหญ่อีกแล้วทุกคน
พ่อยิ่งโหมันก็ตี
เป็นหน้าเป็นเรื่อง
ปลาทุกคน จนดึกหมดนี่นะออมเอาเห็นนี่ได้สองชั่วโมง ได้สามลายทุกคนเห็นสี่โตตัวนึงอีพิมพ์ไหลลงไปปุ๊บ ไม่ได้เลย ได้สามทุกคน สามโตเห็นนะ มานี่ไปเห็นไก่ป้าไก่ป้าไก่ผู้สองไก่แม่ตัวนึงทุกคน ถือว่าได้ได้สามโตไก่ป้าไก่ป้าตัวใหญ่ทุกคนไก่ป้าใหญ่ อ๋อผู้พวกนี้ใหญ่ตัวแม่ตัวนึงเสี่ยวยังเอามาอยู่ปุ๊ ถือว่าหมานนะนะรอบนี้ทุกคน รอบการรอบมานี่ถือว่าหมานแล้วได้หกแต้มแล้วเดี๋ยวนี้นะ ป้า ตั้งแต่ไปการมาเที่ยวนี่แหละไปกับนายพันผ้ากับเสี่ยวเขานี่นะ สุดยอดเลยทุกคน สามลายทุกคน ตัวผู้โชง ตัวแม่ตัวนึงอันนี้เสี่ยวเอาน้ำลัง ป้าด เฮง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 มัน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  ได้สามลายเห็นกับสามลายอยู่บ้อนเดียว เด้อ ถุง
เกอ
เอ้า
ดิบหูเดียว
พอดี
โอ้ยเดี๋ยวดิ
เฮาบ่ได้ดีที่ตัวต่ำ
ไปเลย แม่มันน่ะมันกักอยู่หั่นจะว่าไปแล้วแบบนี้
เอาเชื่อ
โอ้บ่อยู่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วยังเห็นจับ มันที่เล่นกัก <laughs> อยู่ไม่ได้เห็นกักเนาะ
อืม เดี๋ยวบ่
เออ
เดี๋ยวเราเก็บกันเอาถุง
เอาน้ำเลยแล้วแบบ
อืม
เล่นกันถือ มัดให้เนาะ ฝ่ายถือนี่เนาะ
เออมากแล้วมันมาเลย
ถือหมดว่า
เมื่อ โอเค ว้าว สามถุงนี่นักมาเลย
<laughs> เห็งเลย
สุดยอดสุดยอด เสี่ยวกายไปชิเลอวะ
มาสามคนได้ย่างละสามล่างจะสามเนาะ
ยากละสาบ
เล่นกับดีดีโทไม่ได้ได้สามเนาะ
เออค้างเล่น
บรอบเงินกับสามแม่เลยเนาะเฮ้ย
อ่า
อืม
เราไม่ละสาม รอบแรก เออแล้วก็รอบคำรอบการน่ะหกเด้อ อ่ะทุกคน เฮาก็การมาแต่บ่อนเฮากินข้าวก็ มาก็บ่ได้ไกลทุกคนประมาณ มีฮอดหลักซ้ำ ก็ประมาณหกแต้มนะเฮาสิปิดวิดีโอทุกคนบัดนี้นะ พอวิดีโอตัวนี้มันยาวโพด พอได้อ้อมเห็นอ้อมเพื่อได้ได้หกแต้มแล้วเดี๋ยวต่อใหม่กันแต่นี่มือก็บ่ได้เคยซะดี อืม อ่ะ พบกันใหม่ ซอดหน้าวิดีโอหน้าทุกคนโชคดี พอกันใหม่อีก หวัดดีและสบายดี